นั่นไง อุ้ยนั่นไง อุ้ย
กิน
ลีลาลีเอ้ย อุ้ย
นั่นไง เจ็บไหม
อุ้ย ลีลาในการจับจิ้งแมงสาบของแมว เฮ้ยเฮ้ย เออ เออ
ไม่มี ไม่มี ไม่
เฮ้ยเฮ้ยข้ามาแล้ว
เข้าไป
ลีลาการจับแมงสาบของบันจี้อ้าว
อาถูกต้อง อย่า
หายแมงสาบหาย มันเข้าไปในห้องแล้วสิ โอ้เดี๋ยว
นี่ไงบันจี้นี่ไง
นี่ อุ้ยเฮ้ย ไอตัวเล็กนี่แม่ไปจับไอตัวเล็กก่อน
ไปเลย เย้
ลีลาการต้อนแมลงสาบของแมว ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันอย่างดี อุ้ยทุกกาทุกกาทุกกาจับ แมงสาบหายอ้าว อะไรนี่พรุ่งนี้เนี่ย นี่ไงแม่เห็นอยู่เลยอยู่ใต้เครื่องเล่นเนี่ยอยู่ใต้เครื่องเล่นพี่ปายเนี่ย เอาเฮ้ยมาเร็ว อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โหการจับแมลงสาบ
วันนี้หนูไม่ได้เล่นเครื่องเล่นอันนั้นเลยนะแม่
อ่ะ
สาดให้เต็มไปเลย
ช่วยกันสองคนอ่ะ เขี่ยกันสองคนกับแมงสาบหนึ่งตัว
อืม
ไม
แล้วก็แมงสาบหาย
่ เลย
อุ้ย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 ชุกาแสดงการจับอันน่ะอันน่ะเขี่ยเขี่ย อ๋อโอ้ ไปไหนแล้วอ่ะหายอีกแล้ว โอ้โหแมงสาบตัวเดียวนี่มันจับยากจังเลยแมวสามตัว
นี่ไงเจอแล้วนี่
แมวสามตัวกับแมงสาบหนึ่งตัว มันก็จะจับยากหน่อย เพราะมันหนีเก่ง
The Bluetooth device is ready to pair.
ถึงเวลาตาหนูแล้ว
ไปเอาไปเล่นตรงนู้นเลย
ยังไม่ตายยังไม่ตายอีกเหรอ
ยัง
เออ
จะเอามา
จับกันไปกันมาแล้วก็แมงสาบหาย
เนี่ย
เนี่ยเคลียร์กันนะ เนี่ย
เออ
ไปทางนู้นเลยไปไปทางนู้นเลยไป เออ โอ้โห
นี่คือกับดักของหนู กับดัก
โอ้โหยังไม่ตายยังไม่ตาย คาบโอ้โหโอ้โหเอามาโชว์เอามาโชว์ เอามาโชว์เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้โหคาบโชว์ โอ้โหเดี๋ยวก็เข้าไปในห้องอีกอะมันจี้ แมงสาบไง นั่นน่ะกับแมงสาบตัวเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเข้าห้องเข้าห้องโอ้ คาบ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  คาบเออ โอ้โห แมงสาบ
ยังไม่ตาย
เออไม่พวกนี้มันไม่ได้กัดอะไรมากมายไง มันเขี่ยคาบอยู่เงี้ย
อืม
นี่คือกัดดักดักดัก
เอาไงมันจี้ แมงสาบหนูอ่ะเอาไงเอา แมงสาบเพื่อนรัก เอา
เพื่อน รัก
โอ้โห
เพื่อน เพื่อน เพื่อน
พยายามจับ เอา คาบหนี โอ้โอ้โอ้ โอ้ยยังไม่ตายอ่ะมันจี้ ไปถอยถอยไปอย่าไปเหยียบดิ มันจี้อย่าให้เข้าไปในห้องนู้นนะ จับนะลูก เขี่ยไปเออ โอ้โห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 ลีลาการจับแมงสาบของมันจี้ อันนี้ คือชูก้าสังเกตการอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆมันจี้
เอาไปจับ
ไม่จับนะ
ไม่
เคลียร์
ตัด
ห่วงแมงสาบด้วยนะไอ้โอ้โหแมงสาบยังไม่ตายโอ้โห โอ้โห
กากา
โอ้โอ้
อืม
เอา
แล้วเอามา
หายอีกแล้ว แมงสาบหายอีกแล้วอ้าว
มาเจนั่น
เจอไหมเนี่ย
เจอแล้วแต่มันอยากเข้าไปในนั้น เอา ทับหัวไปเลยไหมมันเจ็บ
ระวังถ้าบัจี้ถอยลงมาออกมา
คงไม่เอา
เอา เข้าไปอยู่ในรูนั้นบันจี้
ยังจี้จู้จู้บันจี้จู้จู้บันจี้จู้จู้บันจี้จู้จู้ ไป ระวังระวัง
เดี๋ยวเข้าไอ้ตัวเล็กสกัด เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้ตัวเล็กมันสกัดได้ตัวเล็กสกัดได้ก่อนเข้าห้อง
บันจี้งงว่าน้องทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย
แล้วสาบเป็นอะไร ซูก้ามานี่แล้วเนี่ย ซูก้าจะไปจากไหนสรุปจะไปจากไหน
ชูก้ามาแล้วครับ
ต้องมีสามตัวนะจ๊ะ ถึงจะเป็นวาลุม สุกา
ดูเขาทำดูเขาทำ อ้าวแมงสาบหายไปแล้ว ออกไปแล้วมั้งนะ ตอนจนแมงสาบหาย เอาเล่นนี้แทน เอาอะไรวะ